ครับ ครับพี่น้องครับ วันนี้ก็เตรียมตัวอีกแล้วครับผม
เปิดน้ำทิ้ง สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับผม เข้าสู่ช่องพลายหนุ่มเสกอีกนะครับ คือเก่าครับผมครับ นี่ครับ มื้อนี้เจ้าภาพขอมาอีกแล้ว
ได้ลายครับ
ครับ มื้อนี้จัดลายให้เจ้าภาพอีกแล้วครับผม เพิ่นอยากได้ลายครับ
ไม้กล้วยครับ
วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ จักหน่อยก็สิออกเดินทางนะครับผม มื้อนี้ไปทางใดตา
บ้านหนองเชือกครับ
วันนี้บ้านหนองเชือกค่ะ
เมืองแกครับผม อำเภอตึกนี่แหละครับ
อ๋อ อยู่สตึกเฮาครับผม มื้อนี้ครับ เอฟซีอยู่เลาะสตึกครับ แวะมาเยี่ยมมาชมได้ครับ บ้านหนองเชือก ตำบลเมืองแกบ่ตา แม่นบ่
แม่นครับ
ตำบลเมืองแกครับ มื้อนี้ครับ
อู้ กล้วยแม่เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บ
มื้อนี้จัดลายแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ จักหน่อยก็ออกเดินทาง มื้อนี้แห่ตอนไหนครับ แห่ช่วงบ่ายเนาะตา แม่นบ่
แม่นครับ
แห่ตอนบ่ายนะครับ
สี่เชือกครับมื้อนี้ครับ
วันนี้ไปด้วยกันสี่เชือกนะครับ ได้ออกงานอีกแล้ว พระเอกในดวงใจ เจ้านายน้อยน่ารัก ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับก่อน
มัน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  เจี๊ยบนาสานะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ คุณเจี๊ยบนะครับ ที่เขามาทักทายนะครับ ที่เขามาเม้นนะครับ มาให้กำลังใจนะครับ
ที่เห็นในบ่แม่นการทรมานด้วยครับเด้อ เนี่ยฮะ
นี่จัดลายเรียบร้อยครับผม
ลักเอาแล้วครับ หนุ่มเสกลักกล้วยครับ
จุมพล ศรีจุมพล ขอบคุณหลายๆ ครับ งาสวยงามมาก งามอีหลี งามคักๆ งามกระดอ งามกระเดีย <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ คุณอมรินทร์นะครับ เด่นดารัมนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ที่เข้ามาชมนะครับ ที่มาเม้นมาให้กำลังใจนะครับผม กันมื้อนี้ว่างๆ นะครับ มื้อนี้ตำบลเมืองแกนะครับ อยู่สตึกเฮานี่แหละครับ บ่ไกลบ่ไกลครับ พื้นที่สีเขียวอยู่ครับเนาะ
แม่นครับ
<laughs> พื้นที่สีเขียวอยู่นะ
ครับผม แต่ก็
เอฟซีจากบอวินเด้อครับ แม่ สวัสดีครับผม มาจากบอวินครับ คุณอมรินทร์นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่มาเม้นให้กำลังใจนะครับ
ใจครับผม
มื้อนี้เจ้าภาพเพิ่นขอนะครับ อยากได้ลายเป็นแบบโบราณนะครับ สร้างแห่งานตามแบบประเพณีโบราณเขาสิเขียนจังซี่นะครับ สิบ่ได้มีผ้า บ่ได้จัดผ้านะครับผม
เพราะว่าแต่เก่าบ่มีผ้าครับ
ครับ
กำลังมามีบางช่วงหลังๆ นี่ครับ แต่เก่าก็สิอยู่ในลักษณะนี้แหละครับผม
หม่องกลางนี่ปูนออกหมดเลยตา มันบ่ชัดได้ในนี่ มองหน้าผากไหม
บอกให้ชัด
ครับ
ขาดขี้ดินบอก
ปูนออก ปูนครับ ขาดปูนครับ
ขาดปูน เดี๋ยวจัดให้ครับ เดี๋ยวจัดให้ครับผม
วันนี้ เป็นลายงานที่ 2 แม่นบ่นี่ตา
แม่นครับ
<laughs>
ในปีนี้แหละครับ
ขอบคุณละครับ ขอบคุณนะครับ คุณราชาวดีนะครับ เอากำลังใจมาให้ครับผม ขอบคุณนะครับ หล่ออีกแล้วครับ หล่ออีกแล้ว พลายหนุ่มเสกครับ
ครับ ขอบคุณครับก่อนเลย
โอ้ย ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเนาะครับ ภาษาอังกฤษนี่อ่านบ่ค่อยออกเด้อ เอฟซีเอ้ย <laughs> พี่น้อง ขอโทษหลายๆ เด้อครับ มื้อนี้นะครับ อยู่เลาะๆ บ้านเฮาครับผม อยู่อำเภอสตึกเฮานี่แหละครับ อำเภอเมืองแกครับผม
ตำบลครับ
โอ้ ตำบลเมืองแกครับ โอ้ย จังใดครับ <laughs> จะเปลี่ยนอำเภอให้เขาแล้ว
ครับ
อยู่เลาะบ้านนะครับผม แห่ช่วงบ่ายครับ
ก็เลยบ่ได้ฟ้าวครับผม จักหน่อยจังสิไปครับผม ไปรอจักหน่อยก็แห่เลยครับ บ่ต้องอยู่โดน
โอ้ย โทรศัพท์เนาะ <laughs> โทรศัพท์ตีลังกาอีกแล้ว
จะไปอันนี้ทำไมเนี่ยน้องหัน จะไปนู่น เบอร์ทำไมเด็ด
ครับผม ฮอดเวลาแห่เดี๋ยวสิไลฟ์ให้เบิ่งอีกครับ ขอบคุณนะครับที่ท่าติดตามนะครับ ที่มานี่ครับผม
ติดตามกันยาวๆ ครับผม ติดตามกันยาวๆ ครับผม
รักหนุ่มเสกน้อยๆ
ขอให้รักนานๆ ครับ
<laughs> อันนี้จัดลายแล้วล่ะครับผม ก็เลยให้รางวัลครับผม
ค่ายืนน่ะจัดลายว่าไง
ค่ายืน <laughs> ค่ายืน ให้ค่ายืนครับ ได้กล้วยสองหวี
สามเครือพุ้น
แม่นบ่
แม่น สองหวีเลย สามเครือเนาะ
โอ้ ขอโทษ ขอโทษซั่น แม่นลำผิด
ขาดทุนทุนเนาะ
หล่อจังพ่อพลาย ขอบคุณหลายๆ ครับ ชื่อหยังเนาะนี่เนาะ อีหยังพิมพ์บ่ พิมพ์พันธ์บ่ เฮ้ย จังใดดอก <laughs> ภาษาอังกฤษครับ เพชรกระสังมาอีกแล้วครับ เพชรกระสัง จุงกะบาด จุงกะเด้อ จุงกะบาด จุงกะเครือปรึกบาด
ไม่พลิกเด้อ
ไม่พลิกเด้อ
ต่อบ้านบาด
จองเตาลิง เตาเคยมุไข่เขตกระสังละ
ว่าอย่างนั้นก็รับ ไอ้แม่ว่าโอนเรื่องเนี่ยว่า ติดต่ออยู่ตรงกลางบ้านเด้อว่าเด้อ ถ้าเธอการตามสโลแกนบาด
ขอบคุณหลายๆ ครับ รักพ่อพลายครับ นิรดาบ่ แม่นละวะ ภาษาอังกฤษก็บ่ค่อยแข็งแรง <laughs> คุณนิรดานะครับ <laughs> โอ้ย เนี่ยมีแต่ภาษาอังกฤษเนาะ บ่ค่อยแข็งแรงเนาะ
บ่เป็นหยังครับ ขอบคุณทุกเสียง
สวัสดีจ้า ไปแห่ที่ไหนเนาะ คุณอีหยังเนาะนี่ <laughs> คุณภาษาอังกฤษ <laughs>
ภาษาปากีสติ
FC มาแต่เมืองนอกครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ
ขอบคุณหลายๆ นะครับ กันอ่านบ่ออกก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
โอ้ ใช่แล้วค่ะ นิรดาค่ะ โอ้ แสดงว่าถืกอยู่เด้สัน <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ที่มาให้กำลังใจนะครับ ที่เม้นมานะครับผม
มาเลยครับ มา ไป ไป ไป
เอาเล่นน้ำก็ออกเบิดตัว
อาบน้ำแล้วครับ อาบน้ำแล้ว
เล่นน้ำลายก็ออกเบิดตัว เดี๋ยวจะพาไปขึ้นรถนะครับผม ไปแล้วครับวันนี้ครับ ไปขึ้นรถถานะครับผม
อุ้ย ดินเพิ่นก็ได้
ไปแล้วครับ
ไปแล้วครับ ไปแล้ว ไปขึ้นรถแล้วครับ ย่างออกก่อนเลย โอ้ เอาตัวยูมาให้นำแม่จักตัวหนึ่ง
โอ้ มาจากเมืองกาญก็มีเด้อตา
ครับ ขอบคุณทุก
ขอบคุณหลายๆ นะครับผม ขอบคุณนะครับ ที่เขามาให้กำลังใจนะครับ ทีมงานนะครับ เขามาเม้นนะครับ เขามาแชทมาเล่นนำนะครับ พี่น้องครับ ผมมาให้กำลังใจนะครับ ทีมงานครับ ครับ แล่นขึ้นรถเลยครับ
ถ่าแน่ ถ่าแน่ บ่ยอมถ่า แล่นขึ้นเลย จับหางดึงไว้ก่อน
FC อยู่เลาะบ้านเฮานะครับ มื้อนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็แวะมาเบิ่งมาเล่นนะครับ สำหรับ FC ที่อยู่ทางไกลนะครับ ที่บ่ได้มาถ่ายรูปนำก็เดี๋ยวสิไลฟ์สดให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวสิไลฟ์ไปเรื่อยๆ นะครับ ผมก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ที่เข้ามาเม้นนะครับ ตอนนี้ขึ้นรถแล้วครับผม จักหน่อยก็สิออกเดินทางนะครับ มื้อนี้บ่ไกลส่ำใดนะครับ ก็เลยพากันจัดลายไปแต่บ้านครับ เขียนลายไป เจ้าภาพเพิ่นขอมานะครับ มื้อนี้อยู่เลาะๆ บ้านเฮาครับ คุณเพชรกระสังนะครับผม มื้อนี้อยู่ตำบลเมืองแกนะครับผม บ้านนาเชือกบ่ บ้านนาเชือกบ่ตา บ้านหนองเชือก
ครับ บ้านหนองเชือก
บ้านหนองเชือกนะครับผม ตำบลเมืองแกนะครับ อยู่อำเภอสตึกเฮาเนี่ยครับ ตอนนี้ขึ้นรถเรียบร้อยครับ โอ้ ย้อนแสง
แล่นไปเลยครับ ผู้ที่ไปนำแล่นกับบ่ทัน
ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เขามาให้กำลังใจนะครับ ที่มาอวยพรนะครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ คุณสาวินีนะครับผม มื้อนี้นะครับ ไปกี่เชือกก็ตา
สี่เชือกครับ
มื้อนี้ไปสี่เชือกครับผม
มีพ่อใหญ่ศรีทับไทย
พ่อใหญ่ศรีทับไทยก็ไปครับ พลายแก้วครับ ทองเงิน แล้วก็พลายหนุ่มเสกนะครับผม เอานะครับผม ตอนนี้ก็ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับ เตรียมโตสิออกเดินทางนะครับผม
เตรียมโตใส่ชุดจักหน่อยกันละครับ
ครับ
ครับ จังใดก็ฝากติดตามนำด้วยครับ ช่องพลายหนุ่มเสกนะครับ ขอให้แฟนคลับ FC นะครับ มีแต่โชคดีนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ คิดการสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมาดปรารถนาทุกประการครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ
ขอบคุณแล้ว เปียกเจ้า